เอาไปนะน้ำเปล่าป้าหมอมาบอกว่าเด็ดมาเลยดิ
เธอนั้นเซ็กซี่เธอนั้นเซ็กซี่แบบว่า
คนดูอยากเห็นตั้มปะ อยากเห็นตั้มไหม
อยากให้เห็นอะไรกัน
ตั้มถ่าย ไม่ไปถ่ายคลิปเล่นกันเนี่ย กรุงเทพ
คืออะไร
ไปไหมไปถ่ายคลิปกินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาผม เปิด
เอ้าทำไมอ่ะคนดูเขาก็อยากเห็นเนาะ
ครับ
ยังไงนี่น้อง
คือเรื่องอะไร
มาได้ไหม คนดูใครอยากเห็นตั้มบวกหนึ่งหน่อยดิตั้มมันจะได้มีกำลังใจ
คือ
เอาก็ออกมาหาพี่บ้างออกนอกบ้านบ้างไง รู้มึงจะแบบไม่อยากเจอใครเลย
ให้ผมไปโคราชปะล่ะ
โอ้มึงไม่มาหรอก โอ้โหวิกซุกเบย์ เฮ้ยเพื่อนกูมันไปไหนวะเนี่ย
ผมขี้เกียจเล่นแล้วเหรอ
น้ำไม่เป็นนะ
แล้วถ้าเกิดเพื่อนพี่มาแล้วถ้าเกิด ไอ้ภูมิไม่อยู่ทำไง
อยู่มันอยู่ตลอด
ไอ้ภูมิไปเลยจริงๆนะมันนอนแล้วเป็นบ่ายโมงอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมลองโป๊กไหม ไอ้ภูมิมึงจะทิ้งพี่มารีไหมเนี่ย
กูเพิ่งสั่งข้าวมากูจะหนีแล้วถ้ายังไม่เล่นสักทีอ่ะกูรอมานานละ
เหมือนกันเลยฮะ
เออกินข้าว
เอาคนที่ดีกว่ามันมาได้ไหม
ไม่มีอ่ะ
แต่เล่นทีนี่แบบ3-4 ชั่วโมงเลยนะ
ไม่ถึงหรอกโอ้ย
ถึง
คนนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่เนี่ยตั้ม
นานเกินอ่ะ เล่นเกมอื่นบ้างได้ไหม
ได้เกมอื่นก็ได้ ไม่เกมอะไรดีวะ
บอกให้นะว่าคนแม่งรอดู peak time อ่ะมึงไม่ได้สวยธรรมดา แต่มึงโคตรสวย เพราะว่ามึงจะไม่ได้ดูเพราะเฮียก็จะนอน
พี่ปาครับ เมื่อกี้ที่หายไปไปขัดจรวดมาใช่มั้ยครับ
ไม่ใช่
เอาเชื่อไหมถ้าพี่ไปนอนสัก4 โมงเนี่ยไอเวลาที่มันนับ cooldown อยู่อ่ะพี่นอนจนหมดอ่ะ10 กว่าชั่วโมงอ่ะ ถ้าพี่ได้นอนนะ
เองว่าไงดี แม่เราไข่ต้มอ่ะ
โอ้
ผมก็พูดไปแล้ว พูดให้พี่แบบด่าเล่น
ไหนไหนไหนก็ได้อยากจะได้ยินเสียงแม่
คุยกับแม่ผมนะ
พร้อมยังทุกคน ถ้าหนูเรียกชื่อแล้วไม่อยู่
แต่ถ้าแม่ตั้มเรียกชื่อแม่พี่อ่ะ
หนูต่อไป
ครับผมถ้าผมโกหกขอให้ผมตายเลย
ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
ตอนนี้เลย
ไอ้ตั้มมันบอกให้แม่เรียกชื่อแม่พี่อ่ะ
ให้ตาย เพราะว่าอะไรเพราะผมไม่ได้โม
แหมนั่งดูผู้หญิงนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียวไม่เล่นละมั้งเกมอ่ะ
เล่น ดูเฉยเขาน่ารัก
แต่เขาจัดฟันนะเฮีย
ไม่
เออแล้วพี่เมลีมันเป็นอะไรกับจัดฟันไม่จัดฟันวะกูอยากรู้
เขาจัดฟันเฮีย
ใช่เหรอ
ครับ
มันไม่มีผลปะจัดฟันอ่ะ
สำหรับเฮียมีอะดิ
ไม่มันมียิ้มมันแบบมีเสน่ห์ไง
นะ
เอาแล้วจัดฟันยิ้มไม่สวยตรงไหน
นะ เออ
ก็น่ารักก็แล้วแต่คนชอบมันสเปคไงตั้ม
อ๋อคือพี่ไม่ชอบแบบจัดฟันหรอ
อืม
แต่ถ้าเกิดหน้าสวยจะฟันห่างอะ
แม่เฮียเก็บข้อมูลไปลงข้อมือใหญ่เลยนะ
เก็บไว้ฝันไงครับ ดูเยอะๆจะได้หลับไปปุ๊บขอฝันถึงอะไรแบบเนี้ย
ฝันถึงผี World War Z อ่ะ
ฝันเปียกอ่ะไอ้เหี้ยฝันเปียกอ่ะดูทรงอ่ะ
ไอ้ตั้มฝันว่าตัวเองเป็นเจนซอแมนอ่ะถือเลื่อยไล่ฟัน
ไขมันทั้งหมด
เออ
ผีหน้าประตูอะ
ไขมันทั้ง
รั่วอยู่คนเดียว
ถ้าหนูขึ้นอันดับ20แล้วหนู แปะอีกข้างหนึ่งแปะโชว์หน้ากล้องตอนนี้เลย
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
พี่มารีพี่ดูผู้หญิงให้ตื่นเหรอครับ
เอาคือ
ไม่ใช่
ตี น่ารัก
แต่พี่มีแฟนแล้วนะ
ไม่มีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วคนนี้เขาชอบ stream ด้วยพี่มีไป donate บ้างไหมเนี่ย
เขา stream ที่ไหนอ่ะ
อ่าผมรู้ได้ไงอ่ะ
ใน TikTok อ่ะ เห็นเขาว่าจะจัด meeting แบบพวก top donate อะไอ้ตั้ม
เออว่ะ
ไม่รู้ว่าเฮียตาจะเป็น top donate หรือเปล่า
ไอ้ผมรู้ทุกอย่างเลยนะ
จุดจบซ้อจีน
ก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
เรื่องจริงนะ แต่พี่อย่าไปโดนในตัดหน้าผมนะมันโมโหพี่นะ
แต่เขา stream จริงนะ
ถึงว่าตอนนั้นกูเห็นไอ้ภูมิไป donate
ภารกิจเต้นในเซเว่น
เอาปัญญาไหนไป donate อ่ะ
ดีนะ
ตังค์ซื้ออาหารแมวยังไม่มีเลย
แล้วไม่เอามาจากไหนอะ
พูดใหม่ได้ไหมครับเมื่อกี้ไม่ได้ฟัง
ผมเคยดูคลิปคนนี้ตอนเขาอกหักอ่ะ ตอนนี้เขาบอกเขาชอบหนุ่มหัวโล้นอ่ะ หนุ่มตา <laughs> ก็ชอบหนุ่มตาตะกี้นี้
แต่เขาบอกว่าขอรอแบบไผ่ฮอร์โมนนะพี่
อันนี้ไปหอมก
ฝนตกไปไหนก็
หรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย มาแล้วอ่ะแล้วมันมาว่ะ
แล้ว เขาบอกว่าเขาชอบคนสักชบาแก้วด้วยเขาบอก
ใช่เหรอ
ใช่คนเนี้ย
ไหนคนไหนอะ
นี่คือสิ่งที่ผู้ชมได้
เหนื่อย
แรกแรกขำหลังหลังแข็งป่านนี้
พี่คิงพี่มา
จะเล่นอีกเหรอเพื่อน
จรวดตั้งลำแล้วมั้งเฮีย
พี่คิงพี่มาตอนเนี้ยเขาพี่มารีโมโหพี่แล้วนะคือตามจริงเขาบอกว่าเขาจะไปอยู่แล้ว
ฟังนะ ดูขนาดนี้ดูให้ครบทุกคลิปเลย แม่งเลื่อนไม่หยุด
ก็นั่งดูเขาน่ารัก
เออเพื่อน มึงดูรูปโปรเขาดินั่นอะอะไรนั่นมันเขาความหมายคือมึงนั่นอะรูปโปรเขาอะรูปโปรไฟล์ของเขาไปดูรูปโปรไฟล์ คือหน้าเขาแต่
ไปพูดแบบนั้นแบบ
ไม่ใช
ว่าตัวมึงนั่น่
นี้นะ
อันนั้น
เล่นเจนสองแมน
ช่วยปั่นปะเท่าที่กูจำได้ปั่นผีครับ
เข้าไปน่าจะจำได้เด็ก
แต่ไม่ เหมือนไม่ค่อยจำเป็นนะ เข้ามาดิไอ้ตั้มเล่นโดนไม่ได้ตั้มตัดเลยตัดเลย
ผมขอไปเล่นเป็นการไฮลิ่งได้ปะ
ถ้าจะเอาแบบ ไม่เอา เกลียดเซตใหม่ ก็เดี๋ยวไอ้ภูมิเล่นหมอไอ้ตั้มเล่นวางระเบิดจบ ตาเล่นมีด
ฟังระเบิดคืออะไรวะ
ฟิกเซอร์ วางกระสุนให้อ่ะ
โอ้ชอบไปผมผูกมัดอีกแล้ว
เออเล่นเล่นไปเถอะ แล้วก็เอาไอ้ภูมิ medic อะมันมีเริ่มต้นด้วยปืน AK ป่ะ
มันเปลี่ยนปืนไง
ไม่ใช่ใน perk อะมันจะพอมึงเริ่มต้นมึงกดเอาเริ่มต้นด้วยเริ่มปืน
ไม่มี
SMG เหรอ
เดี๋ยวดูก่อน
นั่นน่ะไอ้ perk ขั้นสองแถวที่สามเห็นป่ะที่มันมีปืนรูปชี้ลงไปอ่ะไอแถวที่สี่อ่ะ ของมึงเลือกเป็นอะไรไอ้รูปใบไม้อ่ะแถวรูปใบไม้กับพยาบาลอะ
งงไปหมดแล้วอันไหนนะ
ก็แถวที่มึงติ๊กแถวที่สี่อ่ะ รูปใบไม้อ่ะ
รูปใบไม้อะ
ข้างๆสีแดงแถวสองอ่ะ ในโหมดนั้นอ่ะมีรูปใบไม้รูปพยาบาลเห็นป่ะรูปปืนอ่ะ รูปปืน
ไม่มีอ่ะไม่รู้อ่ะงง
อ่ะมึงเลือกอันแรกเป็นอะไร
อันแรกเหรอ
เออ มึงติ๊กสีเหลืองอันแรกเป็นอะไร
หมายถึง สีเหลืองไม่เห็นมีให้ติ๊กเลยสีเหลืองอันแรกคืออันที่สอง
ไม้ก็ อ่ะแล้วอันต่อไปอ่ะติ๊กต่อ
เอ้ยอันที่สามพูดผิด
อ่ะอันต่อไปอ่ะอันที่สองอ่ะ ติ๊กอันที่อะไร
อันแรก
อ่ะอันที่สามอ่ะ
อันที่สามเอาอันที่สอง
เอออ่ะก็อันที่สี่อ่ะเลือกอันไหนมึงเห็นรูปปืนปะ
ไอ้ใบไม้อะนะ
เออมึงเลือกเป็นอันไหนแถวแถวใบไม้อ่ะ
แล้วผมไม่รู้ว่าพี่คิงผมต้องดูใคร
ใบไม้ ใบไม้ไม่ได้เลือกดิ
แล้วมึงเลือกอันไหน
เอ้ยแถวใบไม้เลือกอันที่สอง
พี่คิงแล้วผมดูใคร
เพราะว่ามันนี่ไงมันจะฮิว
เฮ้ยมึงต้องเอาวางระเบิดดีๆนะเอ้ย
แต่มันจะวางกระสุนให้พี่ไหมอ่ะนั่นอีกเรื่อง
เงิน 1,000 บาทนี้ ผมโดเนท
แตะ
วางวางวาง
ให้พี่ครับ
แตะ
วางมัน
ผม
อันนี้
ต้องวางเพราะมัน
ชอบพี่
แตะ
ไม่มีเล่น
มาก ๆ
พูดจริง ก็มึงไม่ค่อยวางไอ้เหี้ย
มึงก็ใช้กูดิมึงพูดกูก็วางมึงไม่พูดกูก็ว่าลืมบ้าง
เออว่ะก็มีลืมบ้างเนาะ
ถ้างั้นเดี๋ยวตอนพี่ตาลงไปฟันเดี๋ยวกูลืมฮิวว่างอ่ะ
คนเราอ่ะ
เอาเชิญกูไม่ได้ตายด้วยดิ
ให้เขาร้องโอ้
เออก็เออพอพี่ไปเรียนเขาก็เรียกมึงตลอดถูกปะล่ะ
อะไม่เล่นแล้วมั้ง
เปิดหำโฉ
เลน
เปิด
นอย
เข้ามา
ตั้ม
มาดูแต่
ชัก
แล้ว
เลือกเลย
แหม่ม
ผู้หญิง
ตั้มเลือกเลย
แหม่มแหม่ม
อย่างผมเลือกอยู่เนี่ย
ลองย้ายอยากย้ายสายเป็นสายนี่มั้งว่าแวนการ์ดอะ <laughs> สายแทงอะเออเพื่อนเล่นสายแทงกันนะบินเป็นผีๆแล้ว
ดูขนาด
อะไร
แบบยกโล่ได้เลย
นี้เม็ดเลือดแดงไหลลงด้านล่างหมดแล้วมั้งพี่
<laughs> พวกขยะโล่ขยะ
พวกตัวโง่ๆเนี่ยแหละต้องเล่นเนี่ยพวกอย่างนั้นแหละ
ชาย
ประเด็นคือมันยกโล่เดี๋ยวไม่ได้มาเอาโล่ไถ่ได้ด้วยนะกูจำได้
พี่ไม่เรียเอาไหมล่ะเล่นไหม
นี่กันมากี่โมง
พี่ไม่เรียจะเล่นไหมเนี่ย
ไม่ต้องเล่นแล้ว
เลนก็รออยู่เนี่ย
พอเขามาก็ไม่เล่นเว้ยคือมึงจะเล่นไหมเนี่ยไอ้ภูมิ
เออ เออ
เฮ้ยมาแล้วเนี่ยกูกดรอนานแล้วเนี่ย
แบบไม่ตั้งใจเล่นอ่ะเล่นแบบนี้เล่นไปก็จบไป
เออรออะไรอ่ะ ตั้งใจเล่นน้อยไม่ใช่ดูเฮ้ยพับจอมาได้แล้ว
มาเลยตั้มเสร็จยัง
ก็มาแล้วเนี่ย
ผมเสร็จแล้วครับเพีย
ไม่มึงเสร็จแล้วจริงๆเหรอ
เสร็จแล้วผมเคยเล่นแล้วพี่ลืมไหมเนี่ย
อ่ะกดแล้ว
มันเคยเล่นตัววางกระสุนแต่มันไม่วาง
อ่ะกดแล้วกดแล้วกดแล้ว